กราบสวัสดีสวัสดีด้วยค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสวยพาซวย วี สอง นั่นเองนะคะ วันนี้สวยกระพกทุนมากรุบกรุบ สามพันสองร้อย บาทนะวันนี้จะขอเล่นที่ bet ลูกรักเลย bet love bet รัก bet แบบ number one นะคะหกสิบบาทนะคะ โอเค เล่น bet หกสิบนะกับทุน สามพัน นะ มาลองดูกันว่ามันจะแตกหรือเปล่าหรือเราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะคะ ต้องไปรอลุ้นกันเลยนะคะแต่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 ก่อนจะไปรับชมคลิปใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนี่ย รบกวนเลยนะคะขอคนละหนึ่งตัวเองอะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เองอะทุกคนหนึ่งติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเค ไม่รีรอช้านะคะ ขออนุญาตกด turbo auto ไปเลยห้าสิบครั้งนะก็คือห้าสิบครั้งนี้ก็คือหมดก็คือหมดว้า โอ้ ดอกแรกมาก็ทำงงกันเลยทีเดียวนะคะหกร้อยไปเลยกรุบกรุบ เฮ้ย เจอไปอีกหนึ่ง อุ้ย อีกแถวเดียวอะแม่ เกมนี้จะต่างกับเกมสาวเอ้ยผิดเกมสาวถ้ำจะต่างจากเกมลัคกี้เนโกะตรงไหนรู้ไหมคือลัคกี้เนโกะเนี่ยมันจะต้องรอตัวคูณนะคะแต่สาวถ้ำอะทุกๆการแตกหนึ่งครั้งมันจะเพิ่มให้เราหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบมันคุ้มตรงนี้แหละทุกคนเออเนี่ยคูณสองเลยเห็นปะ คูณสามต่อไปเลย มันแล้วแต่คนจะชอบจริงๆนะแต่ลัคกี้เนโกะภาพสวยกว่ายอมรับเลย วี สาม นะคะสวยจะเล่นเกมลัคกี้เนโกะแต่ว่า วี หนึ่ง จะเล่นเกมพูดจิ๋วนะ วี สอง ก็เล่นเกมสาวถ้ำนะเป็นเกมเป็นเกมไปแต่ถ้าใครอยากลองให้สวยเล่นเกมอื่นก็ได้นะแจ้งได้เลยนะ ยักษ์ส้มโอ้ยักษ์ส้มไม่มาหรอ ว้าย อะไรกันครับเนี่ย มาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้ว bet หกสิบซะด้วย bet สูงซะด้วยไปเลยจ้าลุยเลยจ้าคูณสี่มาจ้ะ ถ้าเข้า free game นะมันจะคูณเท่าสองเท่านะทุกคนนะจะคูณสองนะ จะแจกไหมจะแจกไหมมารอดูกัน นิ่งกิ๊ก อ่านิ่งกว่า โอเคเจอตัวแพงไปเลยคูณสี่ด้วยค่ะพี่น้อง ไปอีกหนึ่ง ว้าว สามครั้งสุดท้าย สวยแตกน้อยแต่แตกนะ สุดท้ายนะคะสุดท้าย ไม่แตกนะคะว้าวไปเลยหนึ่งกรุ๊ปแต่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 ของฟรีนะคะของฟรีแล้วก็เออได้อยู่นะพันเอ็ดนะคะได้อยู่ กำไรอยู่นะคะ ตอนนี้อยากได้กำไรอยู่เด้อ หรือว่าโอเคอยู่นะคะ สาวถ้ำขย้ำใจฉันเองแล้วจุ๊บจุ๊บเออ อุ้ยลุ้นยักษ์เขียวนะคะ ไม่มา ว้าว bet หกสิบก็คือ bet ลูกรักอยู่ดีนะคะ เพราะว่า เล่น bet นี้เมื่อไหร่นี่คือก็แตกตลอดอะเออ เลิศเนาะ เราควรพอหรือไปต่อดีนะคะ ขออนุญาตเล่นอีกสักนิดนึงแล้วกัน อ่ะ ไม่เป็นไรขาดทุนไม่เป็นไรนะ สามสิบครั้งสุดท้ายนะคะ จบสามสิบครั้งนี้ก็พอละ เผื่อฟุก เผื่อฟุก ว้ายวายมาอย่างนี้ เอ๊ะ วายมาสามแถวไอ้เหี้ยไม่แตกเจ กูจะบ้าตายรายวัน นี่ดอก เออ เจ็ดครั้งนะคะ ขาดทุนไปแล้วนะรอบนี้นะ แต่ขาดทุนไม่เยอะไง อีกหกครั้งหกครั้ง โอเค โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยนะคะ ขาดทุนไปเลย รู้งี้กูไม่เล่นต่อก็ดีนะเหี้ยไม่น่าเลย รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้อีกแล้วนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ แต่ถ้าใครอยากแบบเออเผื่อมันฟุกก็ได้นะ แต่ว่าสวยขอพอก่อนแล้วกัน โอเคไปก่อนเด้อ บายบาย